สวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับมุกิแล้วก็ช่อง Neolution Esport ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ มุกมีไอเทมใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะคะ เมาส์ของแบรนด์ Altec Lansing นั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นว่า ALGM 9525 ค่ะ ดีไซน์ของน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะปรับ DPI ได้นะคะ DPI จะอยู่ที่ 800 ถึง 2,400 นะคะ และน้องจะมีปุ่มทั้งหมด 8 ปุ่มนะคะ ให้เพื่อนๆกดใช้งานเลยนะคะ ดีไซน์รูปทรงนะคะ จะรองรับกับสรีระศาสตร์แบบนี้นะคะ เข้ามือแบบนี้นะคะ เมาส์ก็ยังจะมีไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นไฟแบบ LED backlight นั่นเอง เดี๋ยวมุกจะพาเพื่อนๆไปดูโหมดไฟกันนะคะ นี่เลยก็จะมีกดได้ตรงนี้ โหมดไฟตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะคะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่ปุ่มที่ตัวเมาส์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ 8 ปุ่ม button ที่มีนะคะ ก็จะมีนะคะ ปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม 4 ปุ่ม 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนสายนะคะ ความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตร แล้วก็จะเป็นสายถักแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นสายถักแบบนี้เลย เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้มุกพาเพื่อนๆมารีวิวเมาส์รุ่นใหม่จากแบรนด์ Altec Lansing กันแล้วนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนตัดสินใจซื้อนั่นเอง เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุกจะทิ้งช่องทางการติดต่อออนไลน์ไว้ให้เพื่อนๆที่ท้ายคลิปเลย วันนี้มุกหมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ